ค่ะ EP ที่สี่นะคะของหน่วยที่สองนะคะ ตัวนี้นะคะต่อไปเลยค่ะ เรามาดูนะคะการจัดไฟล์และโฟลเดอร์นะคะ การจัดไฟล์และโฟลเดอร์นะคะเอาเรามาดูความหมายของไฟล์คืออะไรนะคะ ไฟล์นะคะไฟล์ไฟล์นะคะโทษค่ะนะคะไฟล์คืออะไรนะคะ คืองานที่สร้างด้วยโปรแกรมนะคะ แล้วนำมาจัดเก็บในสื่อการเก็บข้อมูล เช่นฮาร์ดดิสก์นะคะ หรือแฟลชไดรฟ์นะคะไฟล์ส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นจากซอฟต์แวร์ที่ใช้งาน เช่นไฟล์เอกสารนะคะ สร้างจากโปรแกรม Microsoft Word นะคะ หรือไฟล์แสดงงานนะคะ จากโปรแกรม Excel นะคะ ตรงนี้นำมาสร้างเป็นโปรแกรม PowerPoint นะคะ เป็นต้นนะคะ โดยจะมีสกุลหรือการขยายตามประเภทของไฟล์นะคะที่สร้างรวมทั้งนะคะแสดงรูปของไอคอนแสดงต่างๆนะคะ ให้ตามประเภทดังประเภทของไฟล์นะคะ เพื่อให้สามารถเลือกใช้งานได้แยกประเภทนะคะ ได้สะดวกขึ้นนะคะมาดูค่ะนะคะ ตัวที่สร้างไฟล์ไฟล์งานหรือโฟลเดอร์ได้ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีรูปแบบไอคอนการทำงานนะคะดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างเช่นอันนี้อาจารย์ขออนุญาตดึงออกมานะคะ Excel นะคะ แล้วก็ Word นะคะ แล้วก็ PowerPoint นะคะ ตัวนี้นะคะเขาแต่ละแต่ละโปรแกรมนะคะเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมประยุกต์นะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ เราสามารถเข้าไปทำงานนะคะ สมมุติอาจารย์ต้องการที่จะสร้างไฟล์งานหนึ่งไฟล์งานนะคะ อาจารย์ไปสร้างแล้วอาจารย์กดบันทึก และสิ่งที่สำคัญนะคะ เราทำไมต้องสร้างโฟลเดอร์นะคะ สร้างขึ้นเพื่อจัดเป็นหมวดหมู่การทำงาน หรือหมวดหมู่รายวิชาที่เราต้องการสร้าง หรือหมวดหมู่องค์กรที่เราต้องการที่จะเซฟเป็นงานในโซนไป ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สังเกตหน้าจอของอาจารย์ไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตปรับเป็นขนาดใหญ่นะคะ หนูจะได้เห็นชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ยกตัวอย่างนะคะ อวท เห็นไหมคะ อาจารย์ดึงออกมาทำไมอาจารย์สร้างเป็นคำว่าอวท อวท ก็คืองานที่เกี่ยวกับองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อาจารย์ก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นเนี่ยนะคะ เวลามีงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับอวทเนี่ยอาจารย์ก็จะเอามาบันทึกใส่ในนี้ มันง่ายต่อการค้นหา ง่ายต่อการที่จะอ่าหาข้อมูลนะคะ เราต้องการที่จะหาอะไรเราก็แบ่งเป็นโซนไปนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะอ่าตัวนี้อบรมเห็นไหมคะ อบรมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนครูรู้เลยว่าอบรมอะไรนะคะ เราสามารถไปดูย้อนหลังได้อาจจะไม่ได้ใส่ชื่อที่ชัดเจน แต่เรารู้วันที่นะคะ แล้วก็มาดูว่างานอบรมในเนี้ยมันเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นงานตัวอย่างเขายกตัวอย่างมาให้ดูอาจารย์เซฟไว้นะคะ แบบทดลองงานประเมินหลักสูตรอะไรนู่นนี่นั่น อบรมวันที่หนึ่งวันที่สองมีอะไรบ้างนะคะ เอกสารที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้าง ก็จะเรียงตามนี้นะคะ มันง่าย ก่อการค้นหามีความชัดเจนนะคะในการเนื้องานนะคะหรือจัดสัดส่วนของคอมพิวเตอร์เราเนี่ยให้มันอยู่เป็น เป็นโซนการทำงาน พอคลิกเข้ามานะคะ ใน พี ซี จะสังเกตว่าเขาจัดให้เป็นโซนนักเรียนดูแถบซ้ายนะคะหรือดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมคะตัวนี้ดาวน์โหลดก็คือถ้าโปรแกรม Windows ที่ชัดเจนที่ลงลงนะคะครบสมบูรณ์เขาจะมีตัวนี้ให้นะคะ คือเราไปคลิกดาวน์โหลดนะคะดาวน์โหลดรูปภาพมันก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะดาวน์โหลดงานทุกอย่างที่เราคลิกดาวน์โหลดนะคะสั่งการดาวน์โหลดนะ นะคะมันจะมารวมที่นี่หมดนะคะสมมุติอาจารย์ต้องการดาวน์โหลดรูปภาพ ดาวน์โหลดงานนะคะอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูให้เห็นภาพเลยนะคะ อ่านะคะ เอาเป็นรูปนาฬิกาสมมุตินะคะ อันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไฟล์งานหรือรูปภาพต่างๆนะคะตรงส่วนนี้ถ้าเราคลิกคำว่าดาวน์โหลดหรือสั่งการให้เขาโหลดเนี่ยเขาจะไปอยู่ในโซนของดาวน์โหลดของเขาในเครื่องของเราอัตโนมัตินะคะ อ่านะคะอาจารย์ขอคลิกรูปนี้นะคะสมมุติ นะคะ อ่า นะคะ นี่คลิกขึ้นมาแล้วอาจารย์คลิกขวานะคะอาจารย์ก็บันทึกเป็นนะคะบันทึกเป็นหรืออ่า save image นะคะ นะคะตอนนี้นะคะปุ๊บ นะคะทำการบันทึกเห็นไหมคะมันจะเด้งมาบนดาวน์โหลดอัตโนมัติอาจารย์กดบันทึกนะคะหรือใช้วิธีการอ่ามันจะมีคำว่าดาวน์โหลดที่อยู่มุมขวาในลักษณะของไดร์อย่างเงี้ยค่ะ นะคะสมมุติเป็นไดร์อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ต้องการที่จะดาวน์โหลดนะคะมันจะมีคำว่าเป็นลูกศรเนี่ยค่ะดาวน์โหลดอาจารย์ดาวน์โหลดแล้วปั๊บ นี่ค่ะมันจะมูอยู่มุมซ้ายปุ๊บเสร็จปุ๊บเราจะไปค้นหาตรงไหนถ้าสมมุติแท็บบาร์ตรงนี้หายไป ด้านล่างหายไป เราไปดูที่ My Com เลยค่ะนะคะไปที่ดาวน์โหลดนะคะ My Com ตรงนี้อยู่ที่ไหน หรือ My พี ซี นั่นเองดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ เสร็จปุ๊บไปที่ดาวน์โหลดเห็นไหมคะ งานที่เราดาวน์โหลดเนี่ย เนี่ยค่ะมันจะมาขึ้นโชว์ตรงนี้ค่ะที่เราดาวน์โหลดวันนี้เห็นไหมคะ มันจะบอกวันที่ที่เราดาวน์โหลดนะคะ เมื่อวานเราดาวน์โหลดอะไรมันก็จะบอกนะคะสัปดาห์ที่แล้วดาวน์โหลดอะไรเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นสองงานที่เราดาวน์โหลดเนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะอ่าตอนนี้อยู่ที่ห้านาทียังไปได้อยู่เนาะ ค่ะ เดสก์ท็อปตรงนี้เดสก์ท็อปก็คือในส่วนของหน้าจอ หน้าจอที่เราบันทึกอะค่ะมันมีอะไรบ้างรายละเอียดนะคะเรา เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยค่ะมันจะบอกเลยว่าหน้าจอเราโชว์โปรแกรมอะไรบ้างหรือมีไฟล์งานอะไรบ้างนะคะก็จะจัดเป็นหมวดหมู่นะคะสำหรับคนที่ขี้ลืมนะคะหรือชั่วโมงเร่งรีบอาจารย์ให้แนะนำให้บันทึก บันทึกใส่โฟลเดอร์หน้าจอก่อนนะคะแล้วเวลาเราว่างเราค่อยไปจัดเข้าเข้าบล็อกของเรานะคะว่าอยู่ในไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ไหมนะคะ อ่า นะคะ ต่อไปเพลง ในหมวดของเพลงเรารู้เลยนะคะ ถ้าเราดาวน์โหลดเพลงมาเนี่ย เราควรเลือกที่จะอยู่โฟลเดอร์เพลง นะคะ เพลงของเราเนี่ย เราสามารถสร้างโฟลเดอร์ได้ข้างในอีกนะคะ เราสามารถคลิกขวา นะคะ แล้วก็ไปที่สร้างนะคะ แล้วก็โฟลเดอร์นะคะ ตรงนี้อาจจะใส่เป็นเพลงหนึ่ง หรือซิงเกิลหนึ่งก็ได้เพลงหนึ่งนะคะ นะคะ หรือเป็นเพลงย้อนยุคเราก็สามารถที่จะสร้างได้นะคะปั๊บ เพลงอะไรสากลไหมย้อนยุคไหมนะคะ ก็ใส่เข้าไปตามชื่อที่เราต้องการ เพลงนะคะ ย้อนยุคนะคะพศอะไรนะคะ ก็ใส่เข้าไปสองห้าหกห้าหกห้านี่คือเราเป็นสร้างขึ้นนะคะ แต่เป็นเพลงย้อนยุคอะไรก็ว่าไป ต่อไปนะคะในส่วนของ นะคะ ส่วนของรูปภาพ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขาจะสามารถดาวน์โหลดรูปภาพพวกวิดีโออะไรของเราในเครื่องเนี่ยได้ได้อัตโนมัตินะคะ หรือการที่จะเราจะไปเซฟรูปภาพเนี่ยอาจารย์อยากจะให้จัดอยู่ในโซนของรูปภาพ แต่สามารถสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ได้นะคะ แต่อาจารย์ก็มีเหมือนกันที่สร้างไว้ข้างหน้าจอนะคะ เพราะว่าอันนี้อันนี้ชั่วโมงเร่งด่วนเราก็สามารถเซฟได้นะคะ ไปเร็วเลยค่ะ อันนี้อาจารย์บอกตั้งแต่รายละเอียดนะคะแปดนาทีแล้วเดี๋ยวช้านะคะ ต่อไป ตัวนี้วัตถุสามมิติคืออะไรเราเป็นที่เข้าไปก็จะเป็นงานในลักษณะที่อ่าอ่าเป็นเป็นงานแสดงผลหรือตัวนี้เขาจะเซฟเป็นโซนของเขา ถ้าเราไม่ได้กำหนดว่าเซฟที่ไหนนะคะเขาก็จะไปอัตโนมัตินะคะ เป็นพวกอ่าแอนิเมชันนะคะ ต่อไปวิดีโอนะคะ ก็จะเป็นพวกจับภาพสกรีนหน้าจอ หรือบันทึกวิดีโอหน้าจออย่างเงี้ยเขาจะลิงก์มาตรงนี้หรือเราสามารถสร้างหรือเราโหลดลงมาตรงนี้ได้นะคะ เอกสารส่วนเอกสารเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นโซนให้นะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ การใช้งานนะคะ เหมือนที่อาจารย์กำลังอัดวิดีโอเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นบริแคมนะคะ โปรแกรมเพิ่มเติมนะคะ หรือเอกสารพวกเดสก์ท็อปอะไร หรือเป็นไฟล์งานต่างๆ เราก็สามารถที่จะมาสร้างโฟลเดอร์ได้นะคะ ใช้งานได้เนาะอาจารย์ขออนุญาตปรับไอคอนให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วดึงเข้าไปใช้งานนะ ปั๊บ อ่า เดี๋ยวไป อี พี ถัดไปเลยค่ะ เพราะว่าเก้านาทีแล้วนะคะ